ทริปนี้หนุ่มน้อยน่าเอ็นดู รถเมล์คะนึงนิจเกี่ยวก้อยสามีสุดหล่อและลูกชายน้องคิดคิดเที่ยวญี่ปุ่น แต่ละภาพเห็นยิ้มตามเลยหนุ่มน้อยน่ารักมาก ได้มีเวลาพักผ่อนแบบเต็มที่หลังทำงานพิธีกร รายการสดแบบที่ต้องใช้พลังงานเยอะมากๆ สำหรับสาวเก่งคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างรถเมล์คะนึงนิจที่ล่าสุด หาเวลาว่างตรงกับสามีสุดที่รักได้จึงแท็กทีม พร้อมกับลูกชายน้องคิดคิดเหินฟ้าเช็คอินประเทศญี่ปุ่น สัมผัสอากาศหนาวเบาๆแบบชิลๆ จากภาพต้องบอกว่าน้องคิดคิดหนุ่มน้อยจอยกับบรรยากาศหนาวสุดๆ โมเมนต์ใส่ชุดยูกาตะนั้น ทำเอาพี่ๆแฟนคลับใจละลายไปเลย นอกจากนี้แม่รถเมย์ยังได้แชร์ประสบการณ์พาลูกน้อยคิดเครื่องบินไฟลท์ต่างประเทศครั้งแรกของน้องคิดคิดงานนี้แม่หายห่วงเลย บินไปต่างประเทศครั้งแรกก่อนขึ้นเครื่องไม่ยอมหลับจนเครื่องออกถึงจะนอนนอนไปประมาณห้าชั่วโมงเด็กน้อยตื่นขึ้นมาตอนเครื่องใกล้จะลงแบบอารมณ์ดีสุดๆ มองไปรอบๆคิดว่าเรามานอนตรงนี้ได้ยังไง เพราะตอนขึ้นเครื่องยังไม่ได้ปรับนอนคึกอยู่ได้สามชั่วโมง สลบต่อบนรถยาวๆเป็นการนอนน้อยของเจ้าคิดครั้งแรก ปกตินอน สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง ญี่ปุ่นจะคิดมาแล้วจ้ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ เลยจริงๆซุปตาน้อยมีด้อมเป็นของตัวเองแล้วเหมือนกันค่ะ